สวัสดีครับ พบกับผมเพชรพิจิตรนะครับผมวันนี้นะ <laughs> มีเรื่องจะ พูดนะ มีเรื่องจะบอกกันนะครับกับFC ทุกท่านนะผมนะ วันนี้พอดีนะ ผมเพิ่งกลับมาจากไปดูพระมานะ ก็สำหรับพี่ที่ปิดพระไปนะตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะ ผมก็จะชี้แจงว่าผมแพ็คพระ ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะทุกท่านนะ แต่ว่า ผมไปส่งไม่ทันนะ จริงๆก็ส่งทันนะพี่นะ แต่ว่า ถ้าไปส่งแล้วผมไลฟ์ไม่ทันนะพี่นะ พอดีว่าวันพรุ่งนี้ ผมจะ ติดในเรื่องของงานประกวดพระนะที่ตำบลหัวรอนะ การจัดงานในครั้งนี้ก็จะทำให้ผมได้มีโอกาสเช่าพระนะ เช่าหาพระ ซึ่งเป็นพระบ้านๆเลยนะ ที่เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะ ก็จะมีแผงพระบ้านเข้ามานะครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ พอได้ของนะ พอได้ผลงานเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะผมนะ เดี๋ยวเราจะดูกันนะผมว่าแต่ละองค์นั้นเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็มีพระอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนะ อ่ะ องค์แรกเลยนะครับผมนะ องค์แรก นี่ อันนี้เป็น พี่สังเกตเนื้อนะฮะ เนื้อเหมือน เป็นฐานคู่นะ เป็นฐานคู่ เนื้อเหมือนกายศาสตร์อะกายศาสตร์ที่เขา กวนนะเอาไว้กินกันนะพี่นะ เนื้อจะไม่แตกต่างกันเลยนะ เนื้อจะไม่แตกต่างเลย เนื้อก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่คือพระที่ เนื้อเป็นธรรมชาตินะพี่นะ เนื้อเป็นธรรมชาติ ผมดูแค่เนื้อหาเก่านะผมนะ ผมดูแค่เนื้อหาเก่า วันนี้ผมมีสมเด็จ2องค์นะ แล้วมีพระหายากหลายองค์เลยนะวันนี้นะ เดี๋ยวเราได้มาชมกันนะพี่นะ ก็พยายามจะมาให้ได้บ่อยที่สุดนะพี่นะ มาให้ได้บ่อยที่สุด บางทีหายไปหลายๆท่านก็ทักถามนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะว่า องค์ต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ นะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อไปล่นะพี่นะ พระองค์นี้นะ ผ่านการใช้งานมานะ ผ่านการใช้งานมา เรียกว่าพอสมควรนะพี่นะ เรียกว่าพอสมควร แต่ยังเป็นพระดูง่ายนะพี่นะ พระแบบนี้คือพระหล่อดินไทยนะพี่นะ เห็นไหม การเข้าเบ้า การเข้าประกบต่างๆนะ ดูพระใช้ นะพระใช้จริงๆนะพี่นะ ไม่แพงนะพี่นะไม่แพงนะ ดูนะฮะพระใช้งาน เราให้ทุกท่านได้ดูเนื้อก่อนนะพี่นะดูเนื้อก่อน ดูเนื้อของพระก่อนนะย่อมมีความแตกต่างแน่นอนนะครับพี่นะพระของเพชรพิจิตรถ้าเป็นพระสายหล่อนะฮะ มีความแตกต่างแน่นอนนะมีความแตกต่างแน่นอนนะผมบอกเลยว่า อาจจะแตกต่างจากพระ ของที่อื่นนะผมนะของที่อื่นนะ พระใช้มาเนี่ยจุดในการสังเกตเนี่ย ดูห่วงก่อนเลยนะพี่นะดูห่วงน่าจะสึกเป็นเรื่องของธรรมชาติของพระนะที่ผ่านการใช้งานนะพี่นะ ให้ดูเนื้อเลยนะให้ดูเนื้อแน่นๆนะเนื้อแน่นๆ พระใช้เนี่ยเวลาที่เห็นเนื้อในแล้วจะขึ้นลายมุ้งนะพี่นะจะขึ้นลายมุ้ง ลายมุ้งเนี่ยสังเกตได้นะคนที่เล่นพระเครื่องเนี่ยจะเข้าใจนะพี่นะ หลายๆช่องนะพยายามชี้พระไปในทางที่ ผิดนะในพระหล่อนะพี่นะ ดู อันนี้ผมไม่รู้พิมพ์นะแต่ผมดู เก่าดู ความ ดูลงดูเลี่ยมนะพี่นะรู้ว่าเป็นงานพวกนี้ เป็นงานมือเป็นช่างฝีมืองานเก่านะพี่นะเป็นงานเก่า งานเก่าเขาจะไม่ได้เน้นของความสวยอะไรมากมายนะพี่นะ ดูนะเก่าจริงๆนะเก่าจริงๆเนื้อโลหะนะ ถ้าดูไกลๆอ่ะพระจะออกสวยนะถ้าดูไกลๆจะสวย ให้ดูเต็มองค์ก่อนนะให้ดูเต็มองค์ก่อน อันนี้เป็นเลี่ยมเงินนะพี่นะเลี่ยมเงินนะ เลี่ยมเงินนะผมขอดู ซูมนะ ให้มันจับนะพี่ นี่นะ แผงพระบ้านๆเลยนะหน้าตาหลวงพ่อนะพี่นะปากคมนะตามีนะ เชื่อไหมพี่งานเลี่ยมประเภทนี้คือเลี่ยมมานานๆแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้าแกะออกมานะรอยตรงนี้เป็นคราบเลยนะพี่นะเป็นคราบเลย ไม่แพงนะพี่นะไม่แพงนะแต่อันนี้มีเลี่ยมด้วยนะอาจจะ ตึงหน่อยนะราคาส่วนกันได้นะพี่นะราคาส่วนกันได้นะ องค์นี้เป็น นางพญา องค์นี้เขาเรียกนางพญาหน้าบากนะ อาจารย์ถนอมนะอาจารย์ถนอม นะอันนี้เป็นพระแท้ที่ดูง่ายอีกหนึ่งองค์นะพี่นะ นางพญาอันนี้เอาไม่แพงนะเอาไม่แพงเอาแค่ แบ่งปันกันไปนะพี่นะเอาแบ่งปันกันไปนะอยู่ในเลี่ยมนะ แต่พระดูโคตรง่ายเลยนะพี่นะพระดูโคตรง่ายดู มวลสารต่างๆอันนี้ใช้มวลสารจากนางพญาเดิมนะพี่นะ เอามาบดผสมกันแล้วก็เอามาขึ้น เป็นรูปแบบใหม่นะผมนะ ดูกัน ต่อไปนะครับ องค์นี้เป็น สี่ชายนะองค์นี้เป็นสี่ชายนะพี่นะสี่ชาย องค์นี้เป็นสี่ชาย นี่นะดูนะตาลึกนะตาลึกมีเม็ดลูกตาเดี๋ยวสักครู่นะตาลึก แล้วก็มีเม็ดลูกตานะ เม็ดขี้ตาเนี่ย จำเป็นต้องมีนะพี่นะจำเป็นต้องมีเนี่ยใต้ตาเนี่ย ใต้ตาเนี่ยจะมีเม็ดขี้ตา นะ สร้อยสังวานนะสร้อยสังวาน สร้อยสังวานนี่เกิดจากอะไรนะพี่นะผมจะอธิบายให้ฟังนะขอยืนให้ถนัดถนัดหน่อย ยืนเอานะฮะไม่ใช่นั่งนะยืน หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเนี่ยเขาจะใช้วิธีการ ปั้นหุ่นเทียนเนี่ย2 ครั้งนะ2 ครั้ง วิธีการปั้นก็คือ ปั้นในส่วนหัวนะส่วนหัวก่อนนะพอปั้นเสร็จปุ๊บก็ ดินนะ เอามาปั้น กดลงไปเนี่ยเอาหุ่นเทียนกดลงไปอีกครั้งหนึ่ง พอเอาหุ่นเทียนกดลงไปอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นซ้อนกันอย่างนี้นะซ้อนกันแบบนี้ นะซ้อนกันแบบนี้เรียกว่าสร้อยสังวานนะสร้อยสังวาน จุดประสงค์จุดแรกเลยนะครับในการที่จะชมพระแบบนี้หนึ่งคือ พระมีเม็ดแร่สองพระมีเบ้าตะเข็บมีรอยตะเข็บนะ มีรอยตะเข็บนะดูด้านหลังนะ ก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้ พระแบบนี้ผ่านการจุ่มขี้วัวนะพี่นะจุ่มขี้วัวนะเวลาที่จุ่มขี้วัวแล้วก็จะมาพอกดินอ่อนพอกดินแข็งนะ หรือบางคนเขาเรียกว่า ดินอ่อน ดินอ่อน นะบางคนก็เรียกดินด่าง บางคนก็เรียกดินไทยนะเพราะฉะนั้นพระแบบนี้นะเป็นพระที่หล่อดินไทยดูง่ายบางคนถามบอกว่า พระหล่อดินไทยแตกต่างจากพระฉีดยังไงแตกต่างทุกขั้นตอนนะพี่นะแตกต่างทุกขั้นตอน การแยกแยะต้องใช้ประสบการณ์นะครับพี่นะต้องใช้ประสบการณ์เราจะมาบอกกันภายในวันเดียวไม่ได้นะพี่นะ แต่ ท่านสามารถลงทุนนะลงทุนซึ่งก็ไม่ได้ลงทุนแพงนะพี่นะ ลงทุนเช่าพระไปเนี่ยท่านสามารถ เอาไปแล้วท่านสามารถดูรู้ได้เลยว่าพระองค์นี้หล่อดินไทย นะ ฟอร์มพระต้องเป็นแบบนี้นะพี่นะฟอร์มพระต้องเป็นแบบนี้นะ พิมพ์ขี้ตาต้องเป็นแบบนี้นะพี่ จำเพชรพิจิตรไว้นะพี่นะจำเพชรพิจิตรไว้ถ้าเชื่อมั่น ในพระของเพชรพิจิตรนะพี่จำไว้เลยว่าพิมพ์นี้คือพิมพ์ ขี้ตาที่ เป็นฟอร์มที่สุดๆจริงๆนะสุดๆจริงๆแม้พระจะเป็นผิวแบบนี้นะผมบอกเลยว่า ฐานขี้ตามีทั้งฐานหยอดฐานเรียบนะ มีทั้งเรียบแบบพิมพ์นิยมเลยก็มีนะพี่นะแล้วแต่ลักษณะในการแต่งของพระ พิมพ์ขี้ตาแบบนี้เป็นพิมพ์ของขี้ตาวัดบางคลานนะพี่นะบางคนเข้าใจว่า ออกวัดอื่นไหมออกวัดอื่นก็มีนะพี่นะ แต่ถ้าเป็นพิมพ์ขี้ตา ที่ได้รับความนิยมจริงๆเลยเนี่ย ก็จะออกวัดบางคลานเท่านั้นนะจอบเล็กจอบใหญ่นะ อันนี้เป็น ขุนแผน ขุนแผนอันนี้ ผมจำเกจิไม่ได้นะผมจำเกจิไม่ได้ ผมจำเกจิไม่ได้แต่ว่า หลวงพ่อท่านจะเป็นเนื้ออุทุมพรนะอุทุมพรเนี่ยเขาก็จะเรียกภาษาเล่นพระจะเรียกกันว่า ชิ้นเขียวนะชิ้นเขียวนั่นเองนะชิ้นเขียว เป็นพระแท้ที่ดูง่ายอีกหนึ่งองค์นะและราคาไม่แพงนะพี่นะราคาไม่แพง นะ ชิ้นเขียวนะเป็นพิมพ์สองหน้านะพี่นะเป็น ขุนแผนนะสองหน้า เป็นเกจินะพี่นะแต่ไม่ทราบว่าเป็นเกจิ อะไรนะแต่ว่ารู้แค่ว่าเป็นพระแท้นะฮะรู้แค่ว่าเป็นพระแท้ อ่ะ วันนี้กล้องไม่ค่อยจะโฟกัสนะ จอบ เล็ก จอบเล็กวัดบางคลานนะพี่นะอันนี้เป็น พิมพ์แข้งติดนะพี่นะพิมพ์แข้งติดพิมพ์แข้งติดก็ดูตรงไหนดูตรงนี้นะดูตรงนี้นะดูตรงนี้ ตรงปลายเล็บผมเมื่อสักครู่นี้นะดูความลึกนะ ดูหน้าดูตาจอบเนี่ยมีแข้งติดตาขีดนะเท้ากระดกนะ แข้งติดนะตาขีด เท้ากระดก แล้วก็มีอะไรอีกนะมัน แข้งตรงนะแข้งตรง ดูนะฮะอันนี้คือพระเดิมๆนะพี่นะพระเดิมๆนะ ดูคราบด้านในเนี่ยคือคราบ ขี้วัวนะพี่นะกับคราบดินไทยนะพี่นะ มัน เห็นไหม นะซื้อไว้ศึกษาได้นะพี่นะซื้อไว้ศึกษาได้พระราคานี้ขนมแล้วนะพี่นะราคานี้ขนมแล้วนะ ซื้อเอาไว้ต่อยอดได้นะพี่นะเอาไว้ดูกันได้นะปิดตา ปิดตาสายใต้นะพระแท้ไม่ทราบที่นะพี่นะ แต่น่าจะเป็นพระทางสายใต้นะ ไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาก่อนนะพี่นะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะ เป็นเนื้อทองแดง เนื้อก็จะประมาณหลวงปู่ทวดนะประมาณหลวงปู่ทวด ถ้าใครดูหลวงปู่ทวดเป็นนะอันนี้คือภาพเดิมๆหิ่งๆเลยนะพี่นะ อันนี้คือภาพเดิมๆเลยนะ พระแบบนี้นะ เจอต้องซื้อนะพี่เจอต้องเช่าพระแท้ไม่เช่านอนไม่หลับหรอกพี่นะเห็นแล้วปล่อยหลุดมือไปก็เสียดายนะฮะ ดูโคตรง่ายเลยนะดูโคตรง่ายเลย เก่าจริงนะพระแบบนี้ต้อง มีเกือบ100นะไม่งั้นก็ต้องมี100นะ อ่ะ อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ นะ อันนี้เนื้อก็จะตึบตับนะเนื้อก็จะตึบตับใสๆหน่อยนะ ใสๆหน่อยพระน่าจะเหมือนแบบมีการเข้ากรอบมานะพี่นะ มีการเข้ากรอบมานะเพราะว่ามี เหมือนร่องรอยนะในการที่จะ อยู่ในกรอบมานะพระเนื้อปึกมากเลยพี่นะพระเนื้อปึกๆเลยนะ เอาไม่แพงนะพี่นะ 0954560298 นะครับผมสนใจพระเครื่องชุดนี้ติดต่อเพชรพิจิตรนะไม่ต้องห่วงนะฮะไม่ต้องกังวลนะพี่นะ ได้รับพระทุกคนนะพี่นะช่วงนี้ผมยังไม่ได้ไปติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของไปรษณีย์นะครับในการที่จะทำเก็บเงินปลายทางนะฮะขอชี้แจงตรงนี้เลยนะครับว่ายังไม่มีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะถ้ามีเก็บเงินปลายทางเมื่อไหร่ผมจะแจ้งให้ทราบนะพี่นะอันนี้พระผ่านการใช้งานมานะแต่ยังเนื้อยังเขาเรียกว่าอะไรนะ หนึกนุ่มนะหนึกนุ่ม นะหนึกนุ่ม เนื้อแบบนี้เขาเรียกว่าหนึกนุ่มสบายตานะ อ่ะต่อไปก็จะเป็นพระผงอีกหนึ่งอย่างนะ อันนี้เป็นพระผง พิมพ์ปิดตานะพี่นะอุทวาน นะอุทวานนะปิดตาอุทวานนะ อันนี้เป็นพระ ไม่ทราบที่ไม่ทราบสายด้วยนะครับพี่นะแต่เก่านะเก่าจริงนะ เก่าจริงอ่ะดูเนื้อก่อนเลยนะดูเนื้อ เชื่อไหมพี่นะพระองค์นี้ถ้าถูกคล้องขึ้นมานะ จะเงาวิ่งเลยนะจะเงาอย่างนี้เลยนะ จะเกิดผิวจะเกิดความมันขึ้นแบบนี้เลยนะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นผิวที่เกิดจากความมันเนี่ยเกิดจากการที่ไปโดนสัมผัสเนื้อนะ ไอ้ส่วนที่มันอยู่ในร่องลึกก็จะไม่มีนะไม่สามารถโดนร่องลึกได้ เราก็จะเห็นความเดิมๆของพระนะ ความเดิมๆของพระ ดู สวยงามนะสวยงามนะ ใครชอบแบบสายแปลกๆนะเก็บเอาพุทธคุณนะพี่นะ อ่ะ อีกหนึ่งองค์นะอันนี้เป็น เจ้าสัวนะเจ้าสัว เจ้าสัวนะฮะดู เจ้าสัวองค์นี้นะมีจานนะพี่นะ ดูก่อนนะมีจานมีจานมีจาน เนื้อขึ้นพายเงินนะพี่นะเนื้อขึ้นพายเงิน เห็นไหมเนื้อขึ้นพายเงินนะพี่นะมีจานนะเดี๋ยวที่ผมให้ดูแบบใกล้ๆเนี่ยคือ เดี๋ยวพอถ่ายรูปขึ้นไปเนี่ยจานอาจจะมองไม่เห็นนะพี่นะ เห็นไหม มีจานนะ เนื้อเหลืองสวยเลยนะท้องดอกบวบเลยนะพี่ นะมีจานนะ เห็นไหมอันนี้เป็นเบ้าประกบนะพี่นะ ดูสวยๆเลยนะ อ่ะ พระที่ มีการเล่นหานะ บ่อยนะแล้วก็หาค่อนข้างที่ยากนะอันนี้ ดูเนื้อนะ ระฆังหลังค้อนนะพี่นะระฆังหลังค้อนนะ พระปี246กว่าๆนะจำพศที่แน่นอนไม่ได้นะพี่นะแต่246กว่าๆแน่นอนนะพี่นะระฆังหลังค้อนเป็นพระที่ ได้รับความนิยมนะพี่นะเป็นพระที่ได้รับความนิยม ไม่แพงนะพี่นะไม่แพงวันนี้นะผมแบ่งให้นะ ผมแบ่งให้พยายามจะมาให้ได้ครบทุกวันนะพี่นะพยายามจะมาให้ครบกันทุกวันจะได้ มีเวลาพบปะพูดคุยกันเนาะเราก็จะได้ แบ่งพระกันนะแบ่งพระ เอาไว้ศึกษานะเอาไว้สะสมนะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านนะผมนะ อ่ะหลวงพ่อจงนะหลวงพ่อจงนะ พิมพ์นี้ไม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่อุดเทียนนะไม่อุดเทียน ไม่อุดเทียนไม่อุดชังไม่อุดชันนะ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะพี่นะดินไทยเดิมๆนะดินไทยเดิมๆนะ อย่าหายากมากนะพี่นะหายากมากนะกว่าจะเจอแต่ละองค์นี่ น่าจะเป็นองค์ที่สองมั้งเนี่ยที่ผมเจอมานะองค์นี้นะ โอเคนะสวยๆเลยนะสวยๆเลยองค์นี้ พยายามจะลงพระประมาณนี้จะได้มีเวลาพูดคุยกันบ้างนะพี่นะ อ่ะหลวงพ่อศรีสวรรค์นะพี่นะหลวงพ่อพรหมนะหลวงพ่อเดิมนะพระเกจิต่างๆที่โด่งดังมากในสมัยก่อนร่วมปลุกเสกนะพี่นะ ร่วมปลุกเสกกับหลวงพ่อศรีสวรรค์ หลวงพ่อศรีสวรรค์เนี่ยสามารถต่อยอดนะครับในการที่จะดูพระหล่อได้นะพี่นะพระหล่อดินไทยนะ แล้วดูการตกแต่งของหลวงพ่อศรีสวรรค์เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะพี่นะเป็นเอกลักษณ์ของพระองค์นี้เดิมๆนะไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะพี่นะ ดูรายละเอียดขององค์พระก่อนนะพี่นะดูรายละเอียดขององค์พระก่อน นะไม่แพงด้วยนะพี่นะไม่แพงด้วยนะได้พระหล่อโบราณ เอาไว้ต่อยอดในการที่จะดูเนื้อพระหล่อดินไทยนะดูเรื่องของเทคนิคการหล่อนะดูเรื่องของพิมพ์ต่างๆนะพี่นะ ทุกอย่างเกิดขึ้นจากการต่อยอดนะพี่นะกว่าที่ เราอย่าไปเก็บพระโดยที่เราไม่ได้ศึกษานะพี่นะเพราะนั้นหยิบพระที่ท่านเช่าหาเนี่ยกลับมาส่องบ่อยๆนะแล้วท่านจะรู้เลยว่า ถ้าท่านเจอจุดเทคนิคในการดูความแตกต่างได้ท่านจะมองพระเป็นเลยนะท่านจะมองพระเป็นเลย นะ วันนี้พระสวยๆเยอะนะแปลกๆเยอะ องค์นี้หลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะพี่นะหลวงพ่อโบยวัดมะนาว องค์นี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น ประมาณว่านางกวักหรือว่า พระแม่ธรณีมวยผมอะไรสักอย่างนะพี่นะดูพระนะ นี่พระดูโคตรง่ายนะพี่นะพระดูโคตรง่ายเลย เอามาให้ได้ชมกันเลยนะฮะเอามาให้ได้ชมกันนะพี่นะดู เนื้อโลหะก่อนนะพี่นะ นี่พระสมัยก่อนทำแบบนี้นะพี่นะ รอแบบนี้เลยนะนี่คือแบบความเดิมขององค์พระนะ องค์หน่อยเดียวนะพี่นะองค์ประมาณเท่าเล็บนะเท่าเล็บนะ องค์แบบนี้เล่นกันหลายตังค์นะพี่นะแต่เพชรพิจิตรแบ่งให้นะวันนี้ผมแบ่งให้เลย สวยปี๊ดเลยองค์นี้นะครับพี่นะสวยปี๊ด พระปั๊มนะครับพี่นะที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นพระปั๊มนะ อย่าได้เข้าใจผิดนะผิวหิ่งหิ่งเลยนะ ผิวหิ่งหิ่งเลยนะ วิงวิงเลยองค์นี้นะวิงวิงเลยนะ ดูจานบางๆนะจานบางๆจานบางๆนะจานบางๆ เห็นจานนะฮะเห็นจานนะจานจะต้องบางเส้นเล็กคมนะครับพี่นะ ดู ปั๊มคมปิดนะปั๊มคมปิดเลย เล่นแต่บล็อกพิมพ์ A นะพี่นะเป็นพิมพ์ A นะองค์นี้สวยนะสวยนะ ต่อไปเป็นชินราชอินโดจีนนะพี่นะเห็นไหมอันดับแรกเลย เขียวเลยเขียว นะ มีคงมีคราบทุกอย่างเนี่ยดินทงดินไทยเม็ดลงเม็ดแร่มาครบนะพี่นะผมไม่ทราบพิมพ์นะพี่นะผมไม่ทราบพิมพ์ ดูเลยพอหันหลังปุ๊บดูโคตรง่ายนะดูโคตรง่ายพระแบบนี้นะ ไม่ซื้อนี่นอนไม่หลับนะพี่นะเดี๋ยวให้ดูอีกนะนี่ง่ายไปใหญ่เลยทีนี้ นะ ไม่มีโค้ดนะพี่นะไม่มีโค้ดเล่นกันอยู่ 7,000 ถึง 12,000 บาทนะแต่วันนี้ลองทักมานะลองทักมาท่านจะได้รู้เลยโอ้ย ผมขายราคาว้าวๆเลยนะดูง่ายๆแบบนี้นะ ขายราคาว้าวๆเลย ดูนะฮะ ดูเอานะดูเอาเลยนะ นี่ครับพี่นะพระ จบเลยจบที่ก้นนะพี่นะพระทุกอย่างเนี่ยจบที่ก้นนะถ้าพี่ดูเป็นนะพี่นะ เราก็ไม่ได้มีใครเก่งกว่าใครนะพี่นะไม่ได้มีใครเก่งกว่าใครนะเราจะหาว่า ผมมาสอนนะเอาเป็นว่าผมแนะนำในช่องทางที่ จะทำให้ทุกท่านได้พระนะจะทำให้ทุกท่านได้พระ เพราะฉะนั้นทุกคนมีเวลาศึกษาพอๆกันนะพี่นะมีเวลาศึกษาพอๆกันขึ้นอยู่กับว่าใครจะได้เข้าใจง่ายกว่ากันเท่านั้นเองนะฮะ นะฮะเดี๋ยวก็ พี่ๆท่านใดนะครับผมนะที่ โอนเงินเข้ามาแล้วนะผมแพ็คพระไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเพราะว่าวันพรุ่งนี้ผมก็จะส่งให้นะแต่ถ้าสำหรับใครที่อาจจะปิดพระชุดใหม่เนี่ยก็เดี๋ยวผมก็จะ บรรจุลงเข้าไปให้เช่นเดิมนะครับผมนะบรรจุ <coughs> แกะกล่องเข้าไปนะ ก็มีแพ็คไว้แล้วนะก็ใครที่สนใจพระชุดนี้นะพี่นะพระทุกองค์ล้วนแต่เป็นพระที่หายากนะผมเชื่อว่าพระทุกองค์นะ ล้วนแล้วมีแต่เจ้าของทั้งนั้นนะล้วนมีเจ้าของทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้น พระก็ต้องคู่กับบารมีของท่านด้วยนะพี่นะเพราะฉะนั้นในการที่จะศึกษาเก็บพระนะผมเชื่อว่าเพชรพิจิตรนะนำให้ทุกท่านได้ดูพระหล่อนะฮะได้ดูพระหล่อ ไม่ได้เน้นในเรื่องของการขายอย่างเดียวนะแล้วก็อยากให้ทุกท่านดูพระให้เป็นในแบบ แนวทางที่ไปในทางเดียวกันนะที่เป็นแนวทางที่ดีนะครับผมนะเพราะฉะนั้น การดูพระหล่อขั้นพื้นฐานนะเพชรพิจิตรก็ได้บอกไว้แล้วนะฮะว่าควรจะดูแบบไหนนะฮะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมนะใครสนใจพระชุดนี้นะ095นะ4560298นะครับผมแล้วก็ ID ไลน์ต่างๆนะรายละเอียดต่างๆเพชรพิจิตรก็จะลงไว้ในรายละเอียดของคลิปนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับผมทุกท่านที่ติดตามนะฮะสำหรับวันนี้ขอเพชรพิจิตรขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ